ครับตัวผู้
จ้าเอ๋พ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาอันพ่อมือนี้เป็นไงพ่อมือนี้
มื้อนี้พอรอไปรอมาพอกันเลยมาพอควาย ครับ ได้อยู่ครับควายแค่พอกระเทินพอเลยถือไปว่าเสียได้ไปฝาก พี่น้องผู้เพิ่นมีฟาร์มผู้เพิ่นเลี้ยงควายงามควายหยังเพิ่นเตียวควายตัวขี้ไล่ไปแกมหมูไว้อย่างที่แม่ไว้หน้าคอกหน้าแรงฮะเพิ่นมาก
แม่นปะครับ
แม่นซื้อเสียงซื้อหยังไปจังซั่นล่ะแต่เพิ่นซื้อเลขเพิ่นก็ยังหลายตัวดอกเพิ่นก็ยังคิดว่าสิถูกนี่พอเสียงปัญหามีผู้มาก
ครับ
เออ
โอ้พ่ออันนี้เป็นควายแคะนะพ่อเนาะ
ควายแคะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
สูงกว่าได้พ่อตัวนี้
เออ
พ่อเสียงยี
ตัวนี้สูงนี่ก็สิประมาณร้อยสิบกว่านี่ล่ะบ่ฮอดยี่สิบดอกติ
นะประมาณร้อยนะพ่อเนาะ
เออร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ
บ่ฮอดเลยบ่ฮอดหรอกพ่อประมาณร้อยแหละร้อยก็กว่านี่แหละพ่อ
เออ เออฮอดร้อยตัวใดกระทองทองทอตั้งแต่ควายแค่เพิ่นซื้อตัวละล้านกว่าพ่อก็เห็นแล้วหน้าตาบ่งามปานนี้แล้วเบิ่งในเปียง
แม่นปะครับพ่อ
แม่น
อันนี้ไม่ในพอมีตาแย้มแก้มจำผมวะนี่
ก็มีมีตาแย้มแจ่มจำน้ำมูต่ำครับเดี๋ยวเบิ่งในแม่เออถึงว่าตัวนี้ตัวน้อยก็จริงครับ แต่ว่าคนเฮานี่คิดเบิ่งจังซี่ครับไอ้ทิศสวบ้านโคกเสียเต่าไปได้เมียบ้านยิวเนาะ ผู้น้อยๆหนึ่งดอกบัดลูกสาวว่าสันปาดเดี๋ยวเนี้ยเออสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าพุ่น อือใหญ่ก็พอพุ่นครับคือ มันเป็นเลียดดีครับแต่ว่ากล้วยตัวนี้นั่นมันเลยพ่อกระเทิน
พ่อผมบอกว่าเขาจะเอาเป็นเอาไปเลี้ยงเป็นควายแคะนะพ่อเนาะ
ครับเป็นเรื่องเป็นกล้วยแควไปไว้หนาคอกหนาหยังจังสินะ
เอาไปเลี้ยงประดับบารมีสิพ่อ
เออ ครับผมก็ฝากไว้บรรหาลังเทียเพราะว่าไอ้ฟาร์มเทียมผ้ามหาเศรษฐีฟาร์มเหมือนแม่เพิ่นชอบอันอนุรักษ์ควายแบบที่ว่าควายบ่สมบูรณ์บ่หยังฮะเพิ่นอยากเอาไว้หน้าคอกหน้าแรงผมฝากในเด้อครับมาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้
ครับ
นี่ครับ
แจ็คบาทละพ่อตรงสิ
เออขันว่าราคาพอซื้อนั่นอย่าถามพอทอพอบ่อยากออกอากาศพออยากรู้จังอยากว่าตั้งแต่ราคาขาย
ครับ
เออนี่พอกันพอว่าขายนะพอว่าสิขาย
อันนี้พ่อ
สี่สาม
ฮะ
สี่สาม
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพัน
พ่อผมจะว่าพ่อฟังเด้อ
เออ
ถ้าควายแคะ อิหลี
ครับ
มันราคาเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
พ่อฟังผิดบ่หานาควายงามควายใหญ่กับราคาเป็นแสนเป็นล้านกันตัวนี้มันเป็นควายแคะน้อย
ครับ
พ่อเอาแค่สี่หมื่นสามเตะขึ้นสี่แสนสาม
ครับเอาเอาแค่สี่หมื่นสามครับว่าวังอาจไปหอดสี่แสนดอกคณะเขาฟ้ามใหญ่เพิ่นกสิว่าสี่แสนห้าแสนพุ่นละ
แมนบ่
เออ
เอาผม
อันอันนี้ซื้อมันว่าซื้อว่าบักบานเลง
บักบันเลง
แมน
<laughs> ว้าววันนี้ซื้อบักบันเลง
แมน
ปีพอก็ตั้งซื้อนี่พ่อ
พอซื้อซะก็สิตั้งซื้อนี่ว่าซื้อบักบานเลงมือนั้นนั่นเจ้าของเก่าเขานั่นมาขายให้มือนั้นนั่นมันเป็นงานนั่นงานฉลองอันเลี้ยนยศเพิ่น
ครับ
บัดนี้ไอ้นั่นมันเลยบ่มีเงินมันเลยขายควายให้พอ
ครับ
พ่อก็เลยตั้งซื้อมันว่าบักบานเลง
โอ้บักบันเลง
นี่มันโหโห
โอ้ยนี่แหละพ่อเนาะ
แมนเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นี่แม่นแม่นบอกนอนก็นอนนะหมูหัน อือ
อันนี้ตัวนะว่า
บ่มันมันบอกง่ายก็คนพุ่น
แม่นไหมครับ
แมน
อันบอกน้ำข้อยบอกดูเรื่องก็พอน้ำข้นนะพ่อ
เว้ารู้เรื่องนี้ลาบะเลง ก้มหัวลงลูกนั่น โอ้ เงยหน้าขึ้นบรรเลงนะ เออ
บรรเลงลูก
เออเอออย่าเรียบคอลูกเอ้ย อืม ชีวิตของเฮามันก็ลำบากนี่แหละครับเว้ากับควายรู้เลียงบรรเลงก้มหัวลงลูก เนี่ย เออ ครับมันมันได้ได้ได้หลายแนวครับ อืม
เอาพอแล้วว่ามันห่วงนะพ่อเนาะ
มันหัวหัวยี่หลี
เอาจังซี่ผมบอกว่าพ่อได้ขายมือนี่แหละไม่ได้ขายพ่อมาเงินให้ผมเลย
อืม แม่นได้ขายนี่ครับขอฝากไว้พี่น้องนะครับไปใส่ผมอยากเอาติดตามไปน้ำแต่ว่ากันหาหมูหันไปเนี่ยผมก็ย่านแต่หมูหันม้อยขึ้นรถน้ำผมก็เลยซื้อสามร้อยอีกคันหนึ่งเดี๋ยวสิมาทายทอดออกให้พี่น้องเบิ้งครับเป็นสามล้อโบราณไปกับบักบรรเลงครับ
โอ้
แมน
เอา
ไปทำควานไว้จะเหิงครับบักบรรเลง
อืม ครับ
<laughs>
เอาลูกเอ้ยวันนี้ติดอยู่กับพ่อเสียงละ
มือนี่มือไทยนะผมส่งแล้วพ่อเนาะ
ครับ
น่าจะได้ไปอยู่เจ้าของจะดีแล้วผมเบิ่งแล้วนะพ่อ
ครับ
อ่าพ่อเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
อืม
เบอร์พ่อเสียงเนาะ
ครับ
ผมเห็นแบบบรรเลงพอผมขึ้นหอดผมหลอดของผม
เมียนเอาบุญเลี้ยงครับทำความสวัสดีหมูหันเด้อ
เออ <laughs>
ครับ ครับ
พ่อเสียง
ครับ
การดังแล้วก็ไปเยี่ยมไปยามทางนั้นได้เด้อพ่อ
ครับไปอยู่ครับ
ผมก็ขึ้นหอดบุญหลอดของผมกันพ่อเนี่ยตัวเนี่ยค่อยแข้งสินะพ่อนะครับบอกบรรเลงจี
อืม มันลำบากลำบนมันก็มันที่เป็นยังเสียนนั่นแล้วแม่แม่มันตายแต่น้อย
ครับ
นี่รู้ตนมัน
วันนี้พ่อจิบ่ให้นะมันพ่อเนี่ยขายแล้ว
ยังว่าพ่อก็คืออยู่แต่ว่ากันขันแม่นพ่อถือเลขพ่อที่บ่ขายดอกบันเลี้ยงเอ้ยให้บอกพ่อเด้อลูก
เอาพ่อต้องบอกมันบอกมันบอกตัวใดพ่อมึงนะ
หืม
นี่บอกตัวใดพ่อวันนี้มันเลี้ยง
จะว่ามันบอกตัวไหนมันเอาบอกว่าใครว่ารู้เลี้ยงล่ะว่าว่ารู้เลี้ยงทำบ้านเงินว่าวันเนอเนอนี่นี่จังไรบุ มันน่ะตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าหอ
<laughs> บอก
มอันน่ะ นี่นะก็เลยเอามันมานำ
<laughs> โอ้ <laughs> มันวางเลยพ่อ
อืม หา ปะนะ
<laughs>
อืม อืม
เอาพี่น้องนะผู้ใดนะมาเอาบอกมาเล้งไปอยู่ในพอเสียงเล่าดีตนมัน
ครับ
สี่หมื่นสาม
ก็บอก ครับ
บ่หลายสำหรับเงินคนมีคนมีตังค์นะพอเนาะ
เมียนสำหรับคนมีตังค์บ่หลายดอกครับเอาบักไปเลี้ยงไปเลี้ยงแหน่พอขืดน้ำมันอยู่หลายพอบ่มีหยังแต่มันกินมื้อนั้นก็มันที่นั่นก็ลำบากพอมื้อนั้นพอเอาอันหลานสาว ว่าแม่นหัวอาหารหยังกันเอาไว้อันนั้นพี่แค่พอหมีพอไว้เห็นไหม
ครับ ครับ
ไปหลานสาวไปเทมันกินแล้วโอ้ยมื้อนั้นห่าวเหมือนมือ อยากเซิงนะ
<laughs>
ลวงเลยไปหาพี่แค่ปอดหมีบ่เห็นนั่นหลานบ้านคอยเอาให้ควายบักบันเลี้ยงแล้วพะนะ เออบ่ได้บ่ได้กินยาสามมือบุญมือนั้น
มันได้จอยเล่นมาพอ
มันเลยจอยเลยเนี่ยบอกว่าเลี้ยงอ่ะ
โอ้นะครับ เอาเอาเอาถ้านะผู้ใดอยากกินซีเคผมมีติดต่อผมเลยนะพอเนาะ
ครับ
เอาเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่น้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ